เอาละขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะวันนี้มาอยู่ผมในเกม Free Fire นะฮะซึ่งวันนี้ ก็จะมาอยู่ในโหมด คลั่งนะฮะโหมดคนคลั่งนะฮะ อธิบายง่ายๆสำหรับโหมดนี้นะคือ ถ้ายิ่งฆ่าได้มากตัวเราจะยิ่งเทพมาก การเดินไปเดินมามันก็จะทำให้ช่วย เทพขึ้นได้ฮะโดยการที่สังเกตที่ หลอด 5แถบด้านบนของเลือดนะครับ เพื่อนของรูปอะไรนี้ไม่ว่างเว้ยเฮ้ย มาคิดถึงนี่ ปากไปก่อนเลย ต้องเอารูปอาจารย์มาให้แน่ๆเลย พวกเราเป็นคนที่ชอบเล่นมุกกันนะฮะ รองเท้าโดด เราเดินไปเดินมาก็ มันก็จะทำให้ตัวความสามารถของเราขึ้นมาได้นะฮะ ปืนยิงลูกระเบิดลืมชื่อไปแล้วผมขอเรียกว่าแกรเนตแล้วละกัน โอ้เสียงจะสุดเลยเนี่ยลดลงมาหน่อยโอเค ขอฟาร์มอะไรแป๊บหนึ่งนะ โหมดนี้ก็จะเล่นแบบเหมือนโหมดปกติแหละฮะแต่เพียงแค่มันจะมีความสามารถเพิ่มมานิดหน่อยเท่านั้นเองครับ โอเคใส่มือจับไปแล้วไม่เอาขาตั้งกันแล้วกันไม่ได้เป็นสายนอน จะนอนก็นอนยาก เห็นเลเวล3เย่ ถ้าเราวิ่งไปวิ่งมาก็นี่นะความสามารถขึ้นมา1ขั้นแล้วเลือด300นะ GAK ผมมีสกรีนนะแต่ยังโหลดทรัพยากรไม่เสร็จผมเพิ่งกลับมาเล่นนะ มันจะมีจุดแดงๆบอกนะถ้าคนมีความสามารถเยอะแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนระวังตัวด้วยนะฮะ ถ้าคนมีพวกมีความสามารถเยอะระวังตัวด้วย เห็ดทำไมมัน drop เยอะอย่างวะ เห็นดับเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เห็นไง เสียงปืนไม่ขึ้นเมื่อกี้ไม่เลยไม่รู้ว่าอยู่ทางไหน ใครมาวางเอ่ย เดี๋ยวนี้ยิง โอเค เสียงใครฟาดเลย เนี่ยคิดจะวางกับดักไว้อย่างนั้นเหรอไม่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  วางริมประตูนี้โดนไปนานแล้ววางไม่หน้าประตูขนาดนั้น โอ้ย ไปไหนล่ะ โอเคไม่มี จงลุกโชนเฟรมไคเซอร์ แล้วผมก็จะอันตรายแล้วนะฮะจังหวะนี้ ผมเดินไปไหนมาไหนเขาก็จะเห็นกันหมดแล้วนะฮะ เหมือนอัตราฟื้นฟูเลือดจะเพิ่มขึ้นไวมากด้วยนะ ไม่มีไอซ์วอลอีกต่างหาก ลงไปฆ่ามันเลยดีกว่า Where are you? วิกล้องตรวจจับของเราโอเคเยี่ยม โหลดลูกให้เต็ม แล้วก็เข้าไปหลบในบ้านแป๊บ หิวแป๊บ โอเค เปลี่ยนสโคปแป๊บ เดียว โอเค let's go ที่ซ่อมเกราะมีคนใช้ไปหรือยังวะ ไปดูแป๊บ โอ้ยโดดแรงเกิน โอ้ อะไรวะนี่ โอ้ โอ้ my god ตายแล้วผมเจอคนหนึ่งแล้ว อยู่บนนู้น โดด โอ้ย เดี๋ยวโดนคนแถวนี้แป๊บๆอยู่ไหนวะ เจ๊จะโดนลุงสองฝั่งนี้ไม่ได้ด้วย โอเคขอลบก่อนลบก่อนลบก่อน เฮ้ยไม่ได้เก็บเอเคเวน สู้ใครไม่ได้แกรเนตยัดโอ้ย มันก็ยังงงๆหน่อยนะมันเร็วมาก โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ